นี่ครับผม จะข้างเลยฮะ สามบ่ โอสี่ ห้างหาอยู่ทั้งหนาปีครับ เจิมสองครับอาหารนี่ สวัสดีครับ วันนี้กติพามาหาเลาะเบิ้งมิมครับ มาเลาะเอามิมครับตีมิ้ม พอไว้หกห้างครับ ห้างแหลกอยู่ข้างหน้าครับอยู่กอไผ่ อุ้ยเศร้าหาแล้วครับ ไปหาตอกะ บ่มีครับ มาเอาน้ำเตี๋ยวหนึ่งพูดสิบนาทีพุ่นครับดน ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ มาหาเอามิมดีกว่า หาง่ายกว่าครับ นี่ครับผมห้าง เบิ่งจากห้างแล้วผมขอเลยครับลูกครับ นี่ครับ ห้างนี้ขอลูกเด้อครับ ตัดกันเลยครับ น้ำครับปู นี่ ช่วงนี้ฝนก็ ตกแล้วครับ กันระวังจักหน่อยนะครับช่วงนี้ ฝนตกแล้ว เห็นมั้ยเนาะครับ ห้างแรกครับ ตั้งกล่อง ว่าไดครับอยู่ก็ไปอึ อู้ ห้างผมขอเด้อครับ ลูก เห็นมั้ยเนาะครับ ตื่นเบิด <laughs> เมื่อเอาลายมือครับ เรียบร้อยครับสวยๆเลยหัวน้ำ ลูกขอได้ครับ เห็นไหมแล้วครับไปครับออกครับ นี่ครับผมอีกแห่งหนึ่งครับ หมุงดำๆนี่ครับ ขึ้นลุนเบิ่งหัวน้ำหัวน้ำน้ำกันครับ สิเป็นจังไดครับ ถ้าห้างแก่ผมก็สีเขียนไปเทิงคือเก่าครับ คูแล้วครับผม เห็นมั้ยเนาะครับ มีต้นมัง อือ ต่ำเสียครับ หาตัวที่ดีก่อนครับ เห็นมั้ยเนาะครับ หัวน้ำกัน สวยครับ ดู เห็นบ่เห็นน้อครับ สุดแขนครับจะยื้อ ตัวอ่อนก็ เฮียอยู่ครับ เปิดระบบ ครับ เห็นมาเนาะครับ ลูกอะโอเคครับมีอยู่ งามมัง อุ๊ อุ้ย ของของของ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ดูผมกะสิ
แสดงว่าเป็นงัดลงมาอยู่หน่อยอยู่เนาะ จะพ่อมันแล่นเอาน้ำเล็งมากกระดอกกระเดีย
เล็งอยู่บ่อย่างไร
ว้า
ลูกบ่ได้หั่งนี่ สิเอาไว้นี่เพื่อมันก่อสร้างใหม่หรอกว่า
เจ้าแล้วเอาไว้ให้หมดจอก็เอาไว้
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ หรือถ้าเฮียลงนี่ก็ จบเกม นี่ผมแขนเรียบร้อย ที่หัวหน้าบ้านขอครับ ไปครับลงครับ นี่ครับห้างที่สาม
โอ้ยคนมาหมดถึงนั่น
มาถึงนี่ ห้างใหญ่ครับ รู้สึกว่า สักจะคูแล้วอย่างนี้เลย
ฮะ
แม่แตกเลย ดุเลยนี่
หัว
<laughs> ปลาถือควันละถือควันแล้ว
ไปบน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  โอ้ยโอ้ผ่ามานำ
<laughs>
ถือผ่าเด้อกับบัว
โอ้ย แจกแล้วคิดว่าที่กองเอาโอ้ ลูกขอได้ครับแม่งนี่คิดว่าน่าจะเต็มดี เอาถือแบบนี้เลย เด่นก็มดแดงอีกแล้วน้ำอีกต่างหาก น้ำบ่น้ำกัน น้ำพร้อมมดแดงพร้อมอ่ะ
เอา ไปของใส่เราพอพอ
เฮ้ยของหันอื้ออื้อ อุ้ย ขึ้นง่ายบ่เนาะ เบ้ย น้ำเอียงเงี้ยเลย
น้ำเล็บแมวโอ้น้ำคว่ำ
เฮ้ย หมดแดงอีกต่างหากนะมามึงนี่ ขอเด้อห่างนี่ ห่างนี่ขอ เด้อครับบ่ไหว บุยมองยืนบุยมองไว้ แต่งไปเลยครับเองขอเด้อครับลูก
มาเนี่ยใส่ละเนี่ยใส่ละค่อย
บ่เป็นยัง
อ้วน
บ่เป็นยังเอา เอาไปดู ไปปะ โอ้ยแล้วกับน้ำอื้อ เอามึงเห็นดูดู อ่ะ ไปเลย
บกเกี่ยวออกวะ ไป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 บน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 
อุ้ยน้ำมันย่อย
หน่อยแล้วมันเคาะมันแตกเนาะ บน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 
ไป
เอาพี่มันครับ
วันนี้ดับเลย ย่างไปถ่ายหุ่มมันนี่เลย
มันก็นาน
อืม นี่ครับผมแห่งหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันครับประมาณ ยี่สิบเมตรครับ กับห้างวังหันนี่ครับ ขึ้นลุนเปิงครับ หมดแดงกระไรอีกแล้วครับ น้ำกระไร เออมีแต่แนวครับ โอ้หัวหนามใหญ่ครับ
รุ่นจะเฮาเอาหมดก่อนพุ่นหั่ง
แม่นบ่ แห่งหรือเป็น เช็คก่อนครับ เป็น เป็นก็เหยียบได้ครับ ถ้าแห้งจังบ่ไว้ใจ อืมไปไปไป เออไป <laughs> ตัด ตัดดีครับ เบิ่งลูกเบิ่งเมียกันครับ โอ้หมุดแดง เขี่ยเสีย
หือ ไม่เชื่อ
โอ้ยแตกแตกแตกครับ ถ้าจะเคลียร์ไกลนะครับ ลีลา นี่ โอ้ ลอยใส่ตึงครับโอ้ลีลาอะไรบดี
ไว้คนคนมาเลย
อือฮึ
โอ้ยโว้โว้
ลูกกระซัง โอ้หมดแดงกันเลย
โอ้ยน้ำแพ้วบ่ได้ ใช่ก็ได้ มาสั่นแต่คนกันกันขึ้น
โอ้ยมันแตกเยอะโอ้
อีสั่นอยู่ท่านก็บ่สั่นเนาะ
มันปีนเด้อใช่ไหม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ ฟังได้บ่
นี่ครับผม แต่ข้างเลยฮะ สามบ่ โอ้สี่ ห้างหาอยู่ทั้งหนาปีครับ เจิมสองครับอาหารนี่ นี่ครับยันผมบ่อยากเขียนไว้ มันใส่เวลาโดนครับ สองตัวครับลองของว้าว ฐานบ่แขนนี่บ่เจิมครับ นี่แขนนี่ ค่อนข้างที่จะเจิมดูครับถ้าแขนแนวนี้ ไปครับเบิ้งข้างไหมนี่ครับผมห้างหนึ่ง ห้างที่หาครับ ห้างนี้ขอเลยเด้อครับลูก โอ้ย ผูกใจเย็นพอครับ
ไปบ่
ไม่ต้องดอก โอ้อ่อนแต่ยังลอย
ฮะ
อ่อนอีหลี
เก็บกองแม่นบ่
อ่อนก็ขอนะครับ ถือควันแล้ว อือไฟเงี้ยสิมึง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย ขอนะครับลูกกำลังกินเลยโอ้มันสิอ่อนคัก บูเบิลเลยครับใส่น้อยเดียวจับละ ให้เบิ่งข้างไหมครับข้างสุดท้าย นี่ผมอีกห้างหนึ่งครับ ลืมท้ายแต่อยู่ลุมครับ ห้างใหญ่อยู่ครับ ห้างสุดท้ายแล้ว ของมือนี้ครับ ต้นบกครับ ห้างนี้สีเขียนไว้ได้บ่ได้เด้อครับ มือมองยืน ห้างที่อาจสิขอดังไปพร้อมเลยครับห้างนี้ เบิ่งก่อนครับ ฟังเสียงครับ โอ้งานหักโอ้หัวน้ำสวยครับ โอ้ย โอ้เสียว เกตจริงนะครับ โอ้ย ยิงบทนั้นแล้วครับ เจ็บตีน เอาดีดีเนาะครับ กันก็ขอลงกันแล้วกันนะครับ โอ้ย ช่วยก็มาด้วยครับ นี่เป็นปั้นน้ำถา สวยครับ โอจิพาดไปกับบ่คือครับ ก็ขอกันแล้วกันนะครับ ลูก เอาไปสองห้างก็พอครับ ลงทีครับ เอากลับขึ้นแขนนี่ครับ แขนหันครับ แม่เต็มครับขึ้นไปไหม เอาขึ้นไปคือเก่าครับ สีลงมาอยู่บนนี้ครับ เอามัดไปห้องเก่านี่ครับตรงนี้ ไปไต่เก่า ยังมาถ่ายเบิ้งครับ ไปครับเมื่อยแล้วครับกลับ
เนาะ บ่แวงแวงอยู่
นี่ผลงานครับ ได้แค่นี้เลยครับ
ปั่นแล้ว แล้วเรียบร้อย
ปั่นเรียบร้อยหมดกับกำลังจีขึ้นเรียบร้อย ได้อยู่ประมาณ เพียงนี้ครับ
ประมาณสองกลมบอกไปเลย
ถึงอยู่บ่สองกลมเนาะ
ถึง
อาจสิบ่ถึงก็ได้ครับ
เอาดีทำกันมา
<laughs> เอาไว้พ่อแม่ข้างหน้าครับผม พอหาต่อหามิ้มครับแม่นี้ ต่อห้างพันยังไง โมมันหาเลยครับ
ต่อกะหาคือเก่าพ่อก็เอา
ต่อกับห้างรุ่นนี้เลยครับปักม่วง ถ้ารุ่นนั้นใหญ่ได้ครับรุ่นโจก แต่รุ่นบักม่วงนี่บ่ใหญ่ครับ เอาพอกันไหมข้างหน้าครับผมสวัสดีครับ